สำหรับคู่ต่อไปครับเทพวิสิทธิ์ครับเดิมพันวางมาแล้วนะครับนี่ 1,200 บาททัพหลวงมีมาวางด้วยทัพหลวงเพชรน้องกีคู่ต่อไปสาไกกับน้องโอโอโรโนพบศักดิ์สิทธิ์ตามนี้เลย เจมส์ศักดิ์ ปอยังมีเฮงเช่นเดียวกันกับพรหมลิขิตอบต.สมชาย เป็นยอดไอเอฟระดับชั้นแนวหน้าครับนี่ดาวดุงดาวดังครับออกทีวีมาแล้วนับไม่ถ้วนครับนี่ วันนี้โคจรมาพบกันบนเวทีมวยชั่วคราววัดป่าสามัคคีธรรม รูปร่างไรเสียกันเลยนี่ สำหรับมวยคู่ต่อไปครับให้มารอที่มุมด้วยครับนี่มารอที่มุมเลย ทัพหลวงกับเทพวิสิทธิ์สาไก่กับน้องโอโอโรโนพบศักดิ์สิทธิ์ ที่มุมด้วย เป็นการไหว้ครูอย่างสวยงามครับนี่ทางด้านทีมงานบ้านใหม่ครับน้องมอสลูกบ้านใหม่ ส่วนแสนคมไหว้ครูเสร็จสับเรียบร้อย วันนี้พบกับเอกสามเอกครับนี่ให้มีรักเพื่อมัดแฟนมวยได้ชม ไหว้ครูเสร็จสรรพเรียบร้อยได้แก่น้องมอสลูกบ้านใหม่ เสียงระฆังดังขึ้นคือสัญญาณยกที่หนึ่งของมวยรองคู่เอกค่ำคืนนี้ ฝ่ายแดงแสนคมน้องน้ำเงินน้องมอส กรรมการยังใช้กรรมการนะครับนี่ กรรมการชุดเพชรน้องกีชุดดีครับชุดมาตรฐาน โดยการนำของอาจารย์สงกรานต์สืบเมืองปัก อาจารย์เย็นของดอนเสมอปลอดกระโทกจำนงโดกระโทกจับเวลาบุญสมคุมกระโทก ยกที่หนึ่งของมวยรองผู้เอกค่ำคืนนี้ พี่เลี้ยงลงด้วยครับพี่เลี้ยงลงด้วย แหม่แสนคมพยายามเตะซ้าย น้องมดจ้องไปจ้องมาจะเตะไม่เตะเช่นเดียวกัน แสนคมสืบเท้าไปหาใหม่ พยายามเตะซ้ายเตะคนแขน น้องมอสเดินหน้าแม่เตะพับนอกเช่นเดียวกัน เอาเลยครับมวย รองคู่เอกค่ำคืนนี้ระเบิดความมันแน่ จ้องไปจ้องมา น้องมอสเตะเลยนะแสนคมแล้วล้มลงไป โอ้โห เสียงท่านผู้ชมเฮเลยทีเดียว น้องมอสพยายามถีบซ้าย แสนคมสืบเท้าไปหาใหม่ จ้องไปจ้องมาจะเตะไม่เตะ น้องมอสพยายามถีบหน้าขา โยกไปแม่ลูกนี้ แสนคมพยายามสืบเท้ามาหาใหม่ เตะซ้ายพับนอก น้องมอสจะเตะไม่เตะ โยกไปโยกมาทางด้านแสนคม น้องมอสเตะหัวติดคนแขน แสนคมกับเตะซ้ายวืดเช่นเดียวกัน มันแน่ครับมวยคู่นี้ครับนี่รองคู่เอก จัดมวยดีๆกันให้มีรักใครรักใครมวยได้ชมโอ้โหแลกกันคนละที แสนคมวนไปวนมาจะเตะไม่เตะ น้องมอสจ้องเขม็งทีเดียว ถึงเป็นยอดมวยด้วยกันทั้งคู่ครับมวยคู่นี้ยกที่หนึ่ง หมดยกที่หนึ่งของมวยรองพระเอกค่ำคืนนี้ เรามาชมมวยรองคู่เอกแม่ยกที่สองโอ้โห ไม่อีรันทวีรอฟาดกันให้มันเจาะกันแล้วกัน แสนคมสืบเท้าไปหาใหม่น้องมดเตะขวาดังเพีย แสนคมก็เตะติดคนแขนเชือกเดียวกันทีบซ้ายแม่เลยนะน้องมดเสียหลัก เดินหน้าไปหาใหม่แสนคมแม่เตะซ้ายดังเพียเช่นเดียวกัน น้องมดจ้องไปจ้องมาเตะโอ้โห นี่เราชายโครงดังพัว เอาแล้วครับเดือดแล้วครับเกมเดือดแล้วคู่นี้รองคู่เอก โอ้โหมันเจาะมันจริงๆปรับเตะขึ้นเขาแล้วหรือไม่ น้องมดหักแล้วแสนคมก็ล้มลงไป พี่เลี้ยงลงด้วยครับพี่เลี้ยงนักมวยใส่ น้ำเงินลงด้วยล้อมลงด้วย แสนคมสืบเท้าไปหาใหม่ไอ้ที่คนแขนอีก น้องมดตีหัวซ้าย ตีนอกเข้าไปแล้วหัวดัง เขา โอ้โห ย เป็นเอาละครับแสนคม ลงมาให้กรรมการนับครับ เอาพี่เลี้ยงน้องมวยลงด้วยครับพี่เลี้ยงน้องมอสลงด้วยพี่เลี้ยงน้องมวยลงด้วยทางน้องมอส ไม่ไหวครับเป็นอันว่าครับรองพระเอกน้องมอสลูกวันใหม่ชนะเล่นน้องเอาไป ในยกที่สองเท่านั้น ทัพหลวงขึ้นสวนทางเลยครับทัพหลวง
ของแท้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 แท้วะเอ้าของแท้ของแท้แกนี่นั่นนะของแท้แท้วะเอ้าของแท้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 แล้วของแท้แท้วะเอ้าแกนี่นั่นของแท้แท้วะ
กูน่ะของจริงนะกูน่ะของแท้มึงต้องโดนส้นตีน